ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เครื่องบินขับไล่ลำที่ 8 F-15EX Eagle II ผู้พิทักษ์แห่งน่านฟ้าไทยในอนาคต ขีดขีดขีด บทนำ ฟากฟ้าใหม่ของกองทัพอากาศไทย ในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อำนาจในการควบคุมน่านฟ้ายังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการยับยั้งภัยคุกคามและรักษาเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์สำหรับกองทัพอากาศไทย ทอ ไทย การปฏิรูปขีดความสามารถทางอากาศเพื่อรองรับอนาคตไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพสูงสุด ซึ่งอาจกลายเป็นอาวุธหลักของไทยในวันข้างหน้าคือ F-15EX Eagle II เครื่องบินขับไล่มัลติโรลรุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัทโบอิงประเทศสหรัฐอเมริกาที่ผสานระหว่างความแข็งแกร่งจากกลุ่นดั้งเดิมกับเทคโนโลยีการรบยุคดิจิทัล บทความนี้จะพาคุณไปเจาะลึกกว่าทำไม F-15EX ถึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับอนาคตของกองทัพอากาศไทย ขีดขีดขีด 1. ตำนานแห่งการครองน่านฟ้าวิวัฒนาการสู่ F-15EX ตระกูล F-15 เริ่มต้นในช่วงสงครามเย็นโดยแมคโดนัลล์ดักลาส ปัจจุบันคือโบอิงเพื่อตอบโต้การปรากฏตัวของ MiG 25 จากสหภาพโซเวียต F-15A B ได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครเทียบเคียง ด้วยสถิติการรบกว่า 100 ชัยชนะโดยไม่สูญเสียเลยแม้แต่ลำเดียว ต่อมาได้พัฒนาเป็นรุ่น C D และ F-15E Strike Eagle ที่เพิ่มความสามารถด้านโจมตีภาคพื้นดิน ปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในทุกสภาพอากาศ เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินที่ทันสมัยแต่คุ้มค่า จึงได้เปิดตัว F-15EX Eagle II ซึ่งยกเครื่องทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ โครงสร้างและความสามารถในการบรรทุกอาวุธอย่างสมบูรณ์แบบ ขีดขีดขีด 2. การออกแบบและสมรรถนะพลังที่กลั่นกรองมาอย่างลงตัว F-15EX Eagle II ยังคงใช้โครงสร้างหลักแบบ 2 เครื่องยนต์ 2 ที่นั่งหางคู่อันเป็นเอกลักษณ์แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ดังนี้ ความเร็ว สูงสุดมากกว่าแมท 2.5 รัศมีปฏิบัติการมากกว่า 2,200 กิโลเมตร โดยไม่เติมเชื้อเพลิง น้ำหนักบรรทุกกว่า 13,400 กิโลกรัม มากที่สุดในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ จุดติดอาวุธ สูงสุด 12 ลูกสำหรับอาวุธอากาศสู่อากาศ ห้องนักบิน จอสัมผัสแบบ Glass Cockpit ระบบสั่งการด้วยเสียง หมวกแสดงผล ความสามารถเหล่านี้ทำให้ F-15EX สามารถรบได้ทั้งในภารกิจควบคุมน่านฟ้า โจมตีภาคพื้นดิน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และปฏิบัติการแบบเครือข่ายร่วมกับพันธมิตร ขีดขีดขีด 3. อิเล็กทรอนิกส์และระบบการรบขั้นสูง หัวใจของ F-15EX ไม่ได้อยู่แค่ที่โครงสร้างแต่คือสมองดิจิทัลอัจฉริยะที่ออกแบบมาสำหรับสงครามอนาคต Radar and APG 82 AESA เรดาร์ตรวจจับระยะไกลแบบ phased array ที่สามารถติดตามและยิงเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ระบบ EPAWSS ป้องกันตัวแบบ Active Passive ตรวจจับการล็อกเป้า รบกวนสัญญาณ และหลบหลีกการโจมตีจากอาวุธปล่อยนำวิถี Open Mission System OMS เปิดโอกาสให้ไทยปรับแต่งซอฟต์แวร์เองได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งต่างชาติทุกครั้ง เซนเซอร์ IRST ตรวจจับเป้าหมายที่มีลักษณะล่องหน โดยไม่ใช้เรดาร์เหมาะสำหรับตรวจจับเครื่องบิน stealth ระบบเชื่อมต่อขั้นสูง Link 16 MADL สื่อสารกับเครื่องบินขับไล่ไกรเพน F-16 เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าและ UAV ได้อย่างไร้รอยต่อ ขีดขีดขีด 4. อาวุธอานุภาพเหนือขีดจำกัด F-15EX สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายมากกว่าทุกเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่ อาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 120 DAMRAAM ยิงไกลมาก AIM 9X Sidewinder ยิงระยะประชิด รองรับเมทิออร์หรืออาวุธท้องถิ่น อาวุธโจมตีภาคพื้นดิน AGM 158 JASSM ขีปนาวุธร่อนล่องหน ระเบิดนำวิถี GBU 39 GBU 31 JDAM AGM 154 JSOW ยิงเป้าไกล เตรียมรองรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ด้วยอาวุธเหล่านี้ไทยสามารถปกป้องอธิปไตยและโจมตีเป้าหมายได้ก่อนภัยจะมาถึง ขีดขีดขีด 5. เปรียบเทียบกับฝูงบินไทยปัจจุบัน ฝูงบินหลักของทอ ไทย F-16A BADF เริ่มล้าสมัย เรดาร์เก่า ไกรเพนแจ๊ส 39C ดีทันสมัยคล่องแคล่ว F5E F อายุการใช้งานมาก Alpha Jet L-39 บทบาทโจมตีเบา ฝึก ความได้เปรียบของ F-15EX ความสามารถไกรเพน F-16 F-15EX ระยะบินปานกลางต่ำสูงมาก บรรทุกอาวุธต่ำปานกลางสูงสุด อิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยเก่าทันสมัยที่สุด ความอยู่รอดสูงปานกลางสูงมาก ภารกิจขับไล่ รบเบาขับไล่ multirole ครบวงจร การจับคู่ไกรเพนบวก F-15EX จะสร้างสมดุลระหว่างความคล่องตัวและพลังรบหนัก ขีดขีดขีด 6. ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ต่อไทย หากไทยจัดหา F-15EX จะส่งผลในเชิงยุทธศาสตร์ดังนี้ การโจมตีลึกแม่นยำ ทำลายเป้าหมายสำคัญในภูมิภาค สงครามแบบเครือข่าย ผสาน UAV AWACS ไกรเพน ระบบภาคพื้น ยับยั้งภัยคุกคาม ด้วยอาวุธบรรทุกจำนวนมาก ความร่วมมือพันธมิตร ใช้งานร่วมกับสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ภาพลักษณ์ทางการทูต เสริมอำนาจอากาศไทยในเวทีโลก ขีดขีดขีด 7. การบำรุงรักษาและโลจิสติก F-15EX ถูกออกแบบให้ใช้งานระยะยาว ระบบ digital twin ตรวจเช็คเครื่องแบบเรียลไทม์ ห่วงโซ่อะไหล่ทั่วโลกจากโบอิงฝึกนักบินง่าย โครงสร้างคล้าย F-15 รุ่นเดิม ระบบเปิดถอดเปลี่ยนง่าย ลดเวลาซ่อม อายุการใช้งาน 20,000 ชั่วโมงบิน ใช้ได้เกิน 30 ปี -8 บริบทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความท้าทายในภูมิภาค ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ การสะสมอาวุธของอินโดนีเซียเวียดนามจีน ความก้าวหน้าของขีปนาวุธร่อนและโดรน บทบาทของไทย ในฐานะพันธมิตรสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกา และเจ้าภาพร่วมฝึกคอบราโกไทยจำเป็นต้องมีอาวุธทางอากาศระดับสูงเช่น F-15EX เพื่อรักษาสมดุลในภูมิภาค -9 งบประมาณและกลยุทธ์การจัดหา ราคาต่อเครื่อง ราว 2,800 ถึง 3,200 ล้านบาท ลำขึ้นกับออปชั่น ค่าซ่อมบำรุงต่ำกว่า F-35 สามารถจัดซื้อผ่าน Foreign Military Sale FMS ความท้าทาย การอนุมัติงบประมาณในรัฐสภา ความกังวลของประชาชนในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว กระบวนการจัดซื้อที่ซับซ้อน แนวทางแก้ไข แบ่งจัดซื้อเป็นระยะ 4-8 ลำก่อน เสนอความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐอเมริกา-10 คู่แข่งและเหตุผลที่ควรเลือก F-15EX เครื่องบินจุดแข็งข้อเสีย F-35 ล่องหน ล้ำยุคแพง มีข้อจำกัดส่งออก ราเฟลทันสมัยค่าบำรุงสูง ทะยูนเร็ว เทคโนโลยี EU ซับซ้อน ไกรเพน E คุ้มค่า คล่องแคล่วบรรทุกน้อย F-15EX อาวุธมาก ระยะไกลไม่ล่องหน F-15EX เหมาะที่สุดสำหรับไทยในตอนนี้ด้วยสมดุลระหว่างพลัง ความยืดหยุ่น และราคาที่รับได้ บทสรุป ผู้พิทักษ์แห่งน่านฟ้าไทยในศตวรรษใหม่ F-15EX Eagle II ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่แต่มันคือแพลตฟอร์มรบยุคใหม่ที่รองรับทั้งภารกิจอากาศสู่อากาศ ภาคพื้น เครือข่ายและการรบในสนามรบดิจิทัล ถ้าไทยเลือก F-15EX มันจะไม่เพียงเติมเต็มช่องว่างของเครื่องบินที่กำลังปลดประจำการเท่านั้น แต่จะยกระดับศักยภาพอากาศสู่ระดับที่สามารถปกป้องน่านฟ้าไทยจากทุกภัยคุกคามได้อย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings